สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้ เพนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเพนจะพายางไปถามปอเปียะ จะบอกว่าเนาะเล่นเกมปะนี่ล่ะปอเปียะครับ ขอถามหน่อยครับฮานอยวันนี้จะออกอะไรครับ
ยังเล่นเกมอยู่
ยังเล่นเกมอยู่บอกไม่ได้เหรอครับ
ยังเล่นเกมเลยปอเปียะโอ้ยลม
ไม่บอกค่ะ FC เพราะว่าเพิ่นเล่นเกมอยู่นะ อารมณ์ดีไหมวันนี้
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี ขอตัวเลขขอเลขหน่อย
เพราะว่ามีพัดลม
<laughs> อารมณ์ดี เพราะว่ามีพัดลมเนาะปอเปียะว่าค่ะ FC <laughs> ถามว่าอารมณ์ดีไหมนะปอเปียะบอกว่าอารมณ์ดี เพราะว่ามีพัดลมค่ะ <laughs> เห็นเนาะตามนี้ก็คำแพงคำแพงอารมณ์ดีเหมือนพี่ปอเปียะไหม <laughs> คำแพงหัวอะคำแพง <laughs> นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเอาแนวทางฮานอยเนาะของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชนะคะ มาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเด้อค่ะนี่ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองครีมแคลเซียมเนาะค่ะ หรือว่ายาตาเนาะก็สั่งจองมาได้ค่ะ สบู่ค่ะ สบู่เจ๊แดงเนาะค่ะ สั่งจองมาได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อค่ะ มีทั้งโอนจอง มีทั้งเก็บปลายทางเนาะค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เนาะดูเด็กๆ หนูปลาทำอะไรกินข้าวหรือยัง เพิ่งตื่น <laughs> คำแพงไปหาพี่ปลาแล้วปอเปี๊ยะขอตัวเด็ดหน่อย ออกตัวไหนครับปอเปี๊ยะครับ
เอ้ยเอ้ยปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
ขอเลขวันนี้หน่อยครับ ชอบตัวไหนวันนี้
5
5
9 7
597 ถูกไหม ถูก จริง ๆ นะ
จริง
โอเคจริง 597 นะคะ FC
ไม่ตกด้วย
597 นะคะปอเปียะว่า 597 ค่ะฮานอยวันนี้ ขอบคุณนะครับปอเปียะที่บอก FC
นี่
คำแพงกันดิไปเล่นน้ำเขาไป เดี๋ยวแม่พา FC ไปเบิงตัวเลขกันก่อนค่ะเนาะ
ข้าวลง
เบิงหัวจุ่มกันอยู่ค่ะ
แย่งตกเด้อ
พากันเล่นบอลแม่ลูกเล่นโทรศัพท์หลายพากันมาเล่นบอลนะ ออกกำลังกายนะ เออคำแพงเต้น เอ้าเต้นเชอะเชอะ เออ
เรียกเป็นของหนู
เออเออ พู้นน่ะ
เราได้สร้างเรือแค่นี้ก่อน
โนโนไม่เล่นของปู่นะ
นี่นะคะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ FC ปอเปียะบอกว่า 597 นะคะ FC 597 ค่ะ ฮานอยวันนี้ 597 นะคะ FC ของปอเปียะนะคะ ถามสองเทื่อก็ได้ทั้งสองเทื่อนะคะ ถูกทั้งสองเทื่อนะคะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ยายปิดประตูตัน ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อน แล้วค่อยไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่เนาะ เซียนเชียงใหม่ วิ่งรูด 0 กับ 2 เนาะค่ะ FC วิ่งรูด 0 กับ 2 มาด้วยกันเนาะค่ะ ฮานอย VIP เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรูด 0 ก็จะได้ 06 นำเนาะ จับคู่บ่ถึง 06 ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสองตัวเนาะ ตัวจับคู่เข้าที่ 02 นอย VIP เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ ให้ที่ 1 กับ 3 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 3 เข้าที่ 3 ก็คือจับคู่ 38 83 เนาะค่ะ เข้า 38 ที่นอยปกติเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ ให้มา 6 กับ 3 เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่น้อยเดียวเนาะค่ะ ก็คือน้อยปกติเนาะค่ะ FC เข้าจับตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว ตัวจับคู่เข้าที่ 38 น้อยปกติเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนของปู่ 40 เนาะ นี่หยังเนี่ย ลาวพัฒนา อ๋อ ลาวพัฒนาของปู่ 40 ให้ 5 กับ 7 เข้านี่ค่ะเนาะค่ะ FC ของปู่ 40 เนาะ เข้าที่ 52 เนาะค่ะ 25 เนาะ นี่ค่ะ เข้าลาวพัฒนาของปู่ 40 เข้า 52 25 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนฮานอยเนาะ ฮานอยของปู่ 40 ให้มา นี่ค่ะ เข้า 02 เนาะค่ะ วงกลมให้ด้วยเนาะค่ะ 02 ค่ะ อย่างละคำแพง เจ้า อะไร มาม่า ไม่กิน มันดิบอยู่ มาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันเลยค่ะ FC
ต้มให้มา
ไป พี่ฝนไปต้มให้ไป นี่เนาะ เซียนโคราชค่ะ ให้มาฮานอยวันที่ 15 ค่ะ 15 กรกฎาคม 2566 เนาะ วิ่งรูดให้ 1 กับ 8 เลยค่ะ FC วิ่งรูดให้ 1 กับ 8 เด่นที่ 1 รอง 8 เนาะ จับคู่ให้ 14 15 16 18 ค่ะ 82 83 84 87 เนาะค่ะ FC แล้วก็เพิ่นเน้นให้ที่ 14 แล้วก็ 18 เนาะ 82 แล้วก็ 87 ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 8 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 8 เนาะ จับคู่ให้ 14 15 16 18 82 83 84 87 ค่ะ เน้นที่ 14 แล้วก็ 18 82 แล้วก็ 87 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้วค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่นะคะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวันนี้ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะค่ะ 2 กับ 3 เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 23 24 28 29 34 38 39 30 เนาะ เน้นที่ 23 แล้วก็ 28 34 แล้วก็ 30 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ฮานอยวิ่งรูด 2 กับ 3 เด่นที่ 3 รอง 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้ 23 24 28 29 34 38 39 30 เนาะ เน้นให้ที่ 23 แล้วก็ 28 34 แล้วก็ 30 เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ พี่พหัสให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 2 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 12 13 14 18 23 24 28 29 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอย วิ่งรูดของพี่พหัสค่ะ 1 กับ 2 เนาะค่ะ เด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ให้ 12 13 14 18 23 24 28 29 เนาะ เน้นที่ 12 แล้วก็ 18 23 แล้วก็ 28 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของสามเซียนค่ะ ของเซียนโคราช เซียนเชียงใหม่ ของพี่พหัส channel เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนอะค่ะ FC ค่ะ เนาะ ตามนี้เนาะ ได้ตัวเลขแล้วขอให้ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ คลิปนี้ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า